กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อกับรายการถอดสลักข่าวนะคะในช่วงเวลานี้กับท่านพลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาธิการสมชนะคะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวของการออกนะคะพรบทางด้านของความมั่นคงนะคะที่จะมีการประกาศใช้ทั้งหมด3พื้นที่ด้วยกันนี้นะคะซึ่งคุณผู้ชมเองก็มีความคิดเห็นอย่างไรค่ะสามารถที่จะสะท้อนส่งมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอและเดี๋ยวช่วงท้ายรายการดิฉันเองก็จะนำเรียนถามให้กับแขกรับเชิญของเราได้ตอบสดๆในรายการด้วยนะคะเอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้เราก็พูดคุยกันมาถึงรายละเอียดต่างๆแล้วนะคะทีนี้ค่ะในส่วนของพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ถ้าอยู่ในพื้นที่
ครับ
ก็สามารถที่จะทำตัวตามปกติ นอกจากว่าไปเจอ
ใช่ครับ ครับ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เขามีการตรวจเราเองก็ให้ความร่วมมือ
ครับ เท่านั้นเองแหละครับเป็นเรื่องปกติเลยครับดำเนินวิถีชีวิตตามปกติเลยแต่ถ้าเกิดไปผ่านในจุดที่มีเจ้าหน้าที่ที่จะขอความร่วมมือในการตรวจท่านก็อำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันก็ไม่มีปัญหาครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าประชาชนที่อยู่นอกพื้นที่อย่างนี้ก็ยิ่งสบายใจได้
ครับ ก็ถือเป็นปกติเลยครับในพื้นที่จริงๆก็ปกติเพียงแต่ว่าเมื่อจะมาผ่านในจุดที่มีเจ้าที่ก็อำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันก็ถือว่าจบครับ
ค่ะท่านมองยังไงคะที่ผ่านมาอาจจะมีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของเหตุการณ์
ครับ ครับ ครับ
ว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นบ้างเนี่ยนะคะซึ่งก็มีการแสดงความคิดเห็นจากหลากหลายคนด้วยกันหรือว่าหลากหลายส่วนด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
มุมมองในเรื่องนี้ท่านมองเห็นเป็นยังไงคะ
ก็คือมันเป็นทัศนะของผู้ที่เห็นต่างกับเป็นกลยุทธ์ในของมิติของฝ่ายที่จะขับเคลื่อนตรงข้ามกับรัฐบาลก็คือจึงมีความจำเป็นที่จะต้องจุดประเด็นเหล่านี้ขึ้นครับแต่ในเนื้อหาสาระจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยมันเป็นการดำเนินการตามกระบวนประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นการเสนอกฎหมายปกติก็ต้องรับฟังเสียงส่วนใหญ่เคารพเสียงส่วนใหญ่รับฟังเสียงส่วนน้อยมาหารือร่วมกันเป็นพลดอนภาพพี่น้องกันมันก็สามารถผ่านไปได้จริงๆเป็นเรื่องปกติตามกระบวนการประชาธิปไตยแต่อาจจะมีบางท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องการให้มันเป็นประเด็นก็หยิบยกขึ้นมาครับแต่ตรงเนี้ยถ้าเรามีฐานความเข้าใจของความเป็นประชาธิปไตยก็คือไม่น่าจะเป็นปัญหาครับ
ค่ะในส่วนของพรบที่ออกมาเนี่ยนะคะเรื่องราวของความมั่นคงเนี่ยนะคะที่
ครับ ครับ
เกิดขึ้นในส่วนของ3พื้นที่ด้วยกันแล้วก็กำหนด10วันนี้
ครับ ครับ
ท่านมองว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ละกลุ่มทุกกลุ่มเนี่ยได้อย่างครบถ้วนหรือไม่คะ
ครับ ครับ ครับผมเชื่อมั่นว่าครบครับเพราะน้ำหนักของกฎหมายฉบับเนี่ยเราเน้นเรื่องการป้องกันและบรรเทาให้เหตุการณ์เนี่ยมันลด ความ รุนแรงลงได้นะครับเราเน้นการป้องกันนะครับฉะนั้นเมื่อเราใช้ตรงนี้เนี่ยเหตุมันก็จะไม่เกิด
ค่ะ
ใช่ไหมครับมันถ้ามันเกิดแล้วต้องมาปราบปรามระงับยับยั้งตรงนี้มันยุ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาเน้นการป้องกันซะก่อนแล้วมันก็ไม่เป็นปัญหาครับ
แสดงว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องใช้ด้วยความรอบคอบใช่ไหมท่าน
ครับ ถูกต้องครับตำรวจถึงต้องมีดุลพินิจเราถึงต้องมีการซักซ้อมฝึกซ้อมมีความอดทนที่สูงเจ้าที่ที่คัดเลือกมาตรงนี้ต้องมีความอดทนสูงแน่นอนครับเพราะต้องยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธอะไรต่างๆตรงนี้ฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องให้เกียรติพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ตรงนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงเน้นการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างสูงครับผม
ค่ะแสดงว่าช่วงเวลานี้เนี่ยสมควรละที่จะมีการประกาศในส่วนของพรบความมั่นคง
ใช่ครับเพราะจากการประเมินสถานการณ์เนี่ยมันเห็นชัดเจนและผู้ที่ชุมนุมก็ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่าจะมาชุมนุมฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเชื่อเพราะว่าเมื่อก่อนเขาเคยประกาศและเขาก็มาชุมนุมจริงๆ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องรับมือนะครับ
ค่ะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่
ครับ ครับ
ในละแวกนั้นได้ไหมคะ 3เขตด้วยกันเนี่ยให้สบายใจแล้วก็คลายความกังวลไปได้
ครับ ครับ ยืนยันเลยครับก็สามารถดำเนินวิถีตามไปตามปกติเลยครับเพียงแต่เมื่อกรณีที่ผ่านมาพื้นที่ที่มีเจ้าที่ตำรวจจะขอความร่วมมือในการตรวจค้นก็อำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันก็จบครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ ค่ะไหนๆฝากถึงประชาชนแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดสีใดก็ตามนะคะ
ครับ ครับ ถ้าที่ผู้ชุมนุมมีความเข้าใจกันดีผมว่าจริงๆไม่ต้องมาชุมนุมเลยครับฟังโทรทัศน์อยู่บ้านเนี่ยเพราะยังไงก็ถ่ายทอดโดยช่อง11อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับก็จะมีความเข้าใจและในชั้นต้นอันเนี้ยมันเป็นขั้นรับหลักการของทางกฎหมาย นะครับซึ่งแต่ละพรรคฝ่ายร่วมรัฐบาลก็แจ้งมาชัดเจนแล้วว่าเนื้อหาสาระเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในอดีตที่ชุมนุมกันโดยไม่ได้กระทำความผิดอะไรแต่มันไป โชคไม่ดีไปถูก
ค่ะ
ลงโทษตามกฎหมายอะไรกันอยู่หรืออยู่ในกระบวนการกฎหมายทำให้ต้องไปติดคุกติดตารางกันเสียเวลาเนี่ยนะครับก็ต้องมาช่วยกันตรงนี้ครับเพื่อช่วยผู้บริสุทธิ์กันออกมาครับผมครับ
ค่ะ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ฝ่าฝืนเนี่ยในส่วนของพรบทางด้านของความมั่นคงเนี่ยก็อาจจะมีโทษใช่ไหมคะท่าน
ครับ ครับ ครับก็แน่นอนครับก็โทษแต่ว่าเขาถึงไม่หนักหนาสาหัสนะครับแต่ว่าเจ้าที่เนี่ยก็พยายามไม่ไปถึงตรงนั้นอยู่แล้วครับ
ค่ะ นะคะมีเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนนะคะท่านบอกว่าไม่อยากให้มีม็อบเพราะคนส่วนใหญ่เริ่มเบื่อความวุ่นวายแต่อยากให้ประเทศไทยเดินหน้าพัฒนามากกว่า
ครับ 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 ครับก็น่าจะถูกต้องใช่ครับ
นะคะ ค่ะแล้วก็มีการตรวจเส้นทางการเงินสนับสนุนม็อบหรือไม่นะคะ
ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลเชิงลึกที่เจ้าที่ต้องมีการปฏิบัติอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อยากให้มีการตรวจอาวุธทุกคนในการควบคุมค่ะท่าน
อันนี้ก็คงต้องเป็นความจำเป็นเนี่ยผมถึงบอกมันอาจจะทำให้เกิดความอะไรเรียกว่าเป็นอุปสรรคเล็กน้อยครับ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเกิดใครผ่านไปในพื้นที่นะคะที่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาตั้งด่านหรือว่ามีการตรวจเนี่ยเราเองก็ต้องยินยอมพร้อมใจในการที่จะให้ตรวจ
ครับ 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 ถูกต้องครับ ครับ
เพราะถ้าเกิดเราบริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะ
ถูกต้องใช่ครับประโยชน์ของส่วนรวมครับ
นะคะแล้วก็จากจังหวัดน่านค่ะไม่อยากให้เอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือของผู้ที่ไม่หวังดีต่อประเทศ
ถูกต้องใช่ครับ
ค่ะนะคะอันนี้ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มผู้ชุมนุมเพราะประเทศเสียหายมามากแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็จากจังหวัดนนทบุรีค่ะบอกว่าให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และรัฐบาลอยากให้ทุกคนเคารพสิทธิเสรีภาพของคนอื่นด้วยนะคะ
ครับ
วอนม็อบสงสารประเทศไทย
ครับเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็บอกว่ามีกลุ่มผู้เสียผลประโยชน์ด้วยนะคะเช่นกลุ่มยาเสพติดกลุ่มค้าของเถื่อนออกมาแก้แค้นเพราะรัฐบาลนะคะมีการปราบจริงจังเกินไป
ต้องระมัดระวังมือที่3นะครับใช่ครับ
นะคะซึ่งมือที่3เนี่ยโอ้โหวิธีการสังเกตเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาเขามาเนี่ยเขาก็ไปคละเคล้าหรือว่าไปรวมอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่าเจ้าหน้าที่เองใช่ไหมท่าน
ถูกต้องครับ ครับ เนี่ยครับค่อนข้างยากฉะนั้นจึงต้องขออนุญาตมีการตรวจค้นไงครับ เพราะบางครั้งมันมองไม่ออกเพราะเขาสามารถค้าเข้าผสมกลมกลืนกับผู้ร่วมชุมนุมได้ครับ
ค่ะนะคะน่าจะให้เสรีภาพประชาชนในการชุมนุมจากชลบุรีนะคะท่าน
ครับอันนี้แน่นอนครับเสรีภาพในการชุมนุมที่สงบไม่เป็นปัญหาครับ
ค่ะนะคะส่วนข้อความนี้บอกว่าคิดว่าเอาอยู่เพราะม็อบแตกอยู่หลายส่วนทำให้มีความคิดแตกต่างกันจากสงขลา
ครับถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะดียิ่งครับ
<laughs> นะคะแล้วก็มีให้กำลังใจค่ะท่านเลขาสมช.ด้วยให้ควบคุมม็อบให้อยู่จากจังหวัดสระแก้ว
ครับ ครับขอบคุณยิ่งครับผมครับ
<laughs> นะคะก็สังเกตจากที่ได้คุยกับท่านเองท่านก็พยายามที่จะอยากจะให้สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันคลี่คลายแล้วก็มันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะคือไม่อยากจะให้ประชาชนอยู่ในภาวะของความตึงเครียด
ครับ ครับ
นะคะอยากเห็นบ้านเมืองสงบไม่อยากให้ออกมาคัดค้านสร้างความวุ่นวายให้ประเทศเอาใจช่วยท่านภราดรและรัฐบาล
ครับขอบคุณยิ่งครับผมครับ
นะคะ แล้วก็จากนราธิวาสอันนี้มาไกลเลยนะคะบอกว่าอยากให้ม็อบย้ายไปประท้วงที่3จังหวัดใต้รัฐบาลจะได้ไม่ต้องนะคะ
ครับ
จะได้ไม่ต้อง มาคุ้มกันทำให้เสียเวลาการทำงานนะคะแล้วไม่ต้องประกาศพรบความมั่นคงด้วยจากนราธิวาส
ครับก็คงไม่ให้ประสงค์ไปชุมนุมที่ไหนสักที่ครับขอบคุณครับ
จริงๆคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ท่านเองมองว่าความสงบต่างๆเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ย
ผมยังเชื่อว่าพี่น้องประชาชน เนี่ยถ้าได้รับ พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยมีความเข้าใจ
ค่ะ
เป็นผู้ที่ทำความเข้าใจกันได้ง่ายแต่ขอให้มีสื่อสารซึ่งกันและกันก่อนแต่ตรงเนี้ย
คือให้ได้พูดคุยกันนะคะ
รัฐบาลยิ่งถ้าทำความเข้าใจซะก่อนแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหาใช่ครับ
ค่ะทุกอย่างสามารถที่จะตกลงกันได้
ใช่ครับ
ด้วยวิธีการสันตินั่นก็คือการหันหน้าเข้าหากันแล้วมาพูดคุยกัน
นั่นแหละครับถูกต้องที่สุดครับ
นะคะค่ะวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าได้ร่วมพูดคุยนะคะกับท่านเลขาธิการสมช.เกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะก็หวังว่าเหตุการณ์ทุกอย่างนั้นคงจะสงบเรียบร้อยไปได้ด้วยดีก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นนะคะได้นึกถึงนะคะแล้วก็ตระหนักถึงพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยที่พระองค์นั้นทรงเน้นย้ำให้คนไทยทุกคนนั้นมีความสามัคคีรู้จักให้อภัยกันนี่นะคะเพื่อที่จะได้เดินหน้าในการพัฒนาประเทศต่อไปได้อย่างยั่งยืนความคิดเห็นแตกต่างได้แต่ว่าอย่าแตกแยกนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะท่านพลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับคุณจิรภาครับ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการถอดสลักข่าวในค่ำคืนนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ